เรื่องที่ควรรู้เกี่ยวกับประเทศไทยก่อนจะตัดสินใจเดินทางเข้ามา อันนี้ถือว่าเป็นมุมมองของคนต่างประเทศนะครับ ว่าเขามองเกี่ยวกับวัฒนธรรม ของไทยยังไง Thailand Culture นะครับ เราก็ดูว่า ในมุมของต่างชาติเนี่ย กับมุมมองของเราซึ่งเติบโตเกิดมาจากประเทศไทยอยู่แล้วเนี่ย มันมีมุมมองที่แตกต่างกันไหม ในนี้บอกว่าเดี๋ยวลิงก์นี้จะลงไว้ใต้วิดีโอนะครับ เขาบอกว่านอกจากธรรมชาติที่หลากหลายแล้วเนี่ย ไทยแลนด์ยังเป็นประเทศที่ร่ำรวยวงเล็บเรื่องของวัฒนธรรมและความหลากหลายทางวัฒนธรรม ก็คือนอกจากเรื่องของธรรมชาติแล้วเนี่ย วัฒนธรรมของไทยก็ยังได้หลอมรวมมาจากประเทศเพื่อนบ้านหลายๆประเทศอย่างจีน ลาว อินเดีย ก็คือเพราะว่าภูมิประเทศที่อยู่ตรงกลางไงเขาลืมเขียนไปอยู่ข้างล่างด้วยนะ มาเลเซียด้วยที่เป็นวัฒนธรรมของทางอิสลาม ก็คือเหมือนมาจาก4ทิศเลย มาหลอมรวมกันอยู่ตรงกลาง ก็คืออยู่ที่ประเทศไทย ก็เลยมีความหลากหลายทางด้านวัฒนธรรม คือในประเทศเดียวกันก็คือยังคงมีความหลากหลายทางด้านวัฒนธรรมและก็ภาษาพูดของภูมิภาคด้วยใช่ไหมครับ เพราะว่าทางเหนือเอยก็แต่ละจังหวัดก็พูดสำเนียงก็หรืออะไรหลายๆอย่างก็ไม่เหมือนกันแล้วหรือแม้กระทั่งทางภาคใต้เอยก็เป็นอีกแบบนึง หรือภาคอีสานก็เป็นอีกแบบนึง แล้วก็หรือแม้แต่กระทั่งกรุงเทพกับนครปฐมเอง ก็ยังมี สำเนียงการพูดที่แตกต่างกัน ก็คนไทยมีวัฒนธรรมการเฉลิมฉลองทั้งปี <laughs> และเป็น <laughs> ตกลงยังไง ด้วยการเฉลิมฉลองที่เป็นเอกลักษณ์ ไปทั่วทั้งประเทศ ซึ่งก็ไม่ได้มีการปิดกั้นใดๆ ก็คือทุกคนสามารถเข้าร่วมได้ ฉะนั้นคือนี่คือสิ่งที่ต้องรู้ว่าเกี่ยวกับวิถีชีวิตของคนไทย อันนี้บอกก่อนไม่ได้อ่านทุกหัวข้อนะครับ เอาเฉพาะบางอัน พูดถึงในแง่ของครอบครัว ก็คือคนไทยให้ความสำคัญกับครอบครัวมากกว่าสิ่งอื่นใด ไม่เหมือนทางด้านของทางตะวันตก เหมือนทางตะวันตกเนี่ย คือเขาก็ให้ความสำคัญกับครอบครัวนะ แต่ว่าเป็นครอบครัวที่ เขาใช้คำว่า nuclear family <laughs> ครอบครัวหัวรบนิวเคลียร์ <laughs> ไม่ใช่ก็คือครอบครัวชั้นใกล้ชิดมากเท่านั้น ซึ่งก็มักจะเป็นแค่พ่อแม่กับลูกเท่านั้น ก็คือชั้นใกล้ชิดเลย หรือไม่ก็พ่อแม่ของตัวเองเท่านั้นอะไรอย่างนี้ ไม่ใช่ว่าญาติของใครเราก็นับญาติหมดใช่ไหม ก็คือไม่ว่าจะเป็นป้าห่างๆลุงห่างๆก็เป็นลุง หรือว่าคุณยายข้างบ้านก็เป็นคุณยาย ก็คือใครก็เป็นญาติหมด แต่อันนั้นคือเขาจะเน้นเฉพาะ ครอบครัวที่ชั้นใกล้ชิดเท่านั้น นี่ไงก็คือคนท้องถิ่นในไทยก็คือให้ความสำคัญทั้งครอบครัวส่วนขยายด้วย ส่วนขยายก็คือมากกว่าพ่อแม่ ลูกปู่ย่าตายาย ในครอบครัวของคนไทย คนที่อายุน้อยกว่าก็คือจะดูแลคนที่อายุมากกว่า แล้วก็ พี่น้องกัน ก็ดูแลซึ่งกันและกันในช่วงสมัยเก่า หมายถึงว่าในช่วงที่ยังเด็กก็พี่น้องต้องดูแลกัน พอโตขึ้นก็ไปดูแล พ่อแม่ที่หรือคนในครอบครัวที่แก่ชรา อันนี้แปลกดีคือไม่มีคำว่าลูกพี่ลูกน้อง ในประเทศไทย คือไม่มีคำจริงๆแล้วเดิมไม่มีคำนี้ในภาษาไทย ก็คือแต่ว่าถ้าทางตะวันตกก็คือคำว่าลูกพี่ลูกน้องหมายถึงพี่ชายหรือพี่ชายน้องชายหรือพี่สาวน้องสาว ก็คือครอบครัวก็มักจะทำทุกอย่างร่วมกันในดินแดนแห่งรอยยิ้มนี้ ทั้งทานอาหารร่วมกันอยู่ภายใต้หลังคาเดียวกัน นักท่องเที่ยวก็ที่อยากจะรู้วัฒนธรรมท้องถิ่นก็ทำได้โดยที่ไปเยี่ยมเยียนพวกเขา แล้วก็พวกเขาก็พร้อมต้อนรับ พร้อมต้อนรับ <laughs> ก็จริงจริงต้อนรับทุกคนอยู่แล้ว เอาเป็นว่าแค่ไปสะกิดเขานิดเดียวเนี่ยเขาก็จะพูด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 เล่าเรื่องอะไรของเขาออกมาแล้วนะครับ ถัดมาเรื่องของอาหารก็คืออาหารเนี่ยเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับวิถีชีวิตของคนไทย หลักฐานที่มีอยู่ทั่วไปภายในราชอาณาจักรก็คือเรื่องของอาหารเนี่ยจะมีความ หลากหลาย มีความปะปนกันของวัฒนธรรมเอเชียอย่างมาก รู้ไหมว่าก๋วยเตี๋ยวที่เห็นขายข้างทางกันเนี่ย <laughs> ก็มาจากจีนถูกไหม คนจีนสมัยก่อนล่องเรือมาที่ จากทางด้านบนภาคเหนือมาตามแม่น้ำเจ้าพระยา ก็เอาวัฒนธรรมของก๋วยเตี๋ยวมา หรืออาหารหรือแม้แต่ขนมหลายอย่างที่เราคิดว่าเป็นของไทยแต่ความจริงแล้วมีต้นกำเนิดมาจากของต่างประเทศทั้งสิ้น เผลอๆบางอย่างของทางฝรั่งเองก็กลายมาเป็นขนมไทยโดยที่เราไม่เคยเอะใจว่าอ่ะอันนี้คือมาจากของฝรั่งนะ ฉะนั้นก็คือเราเป็น ชาติที่ ยอมรับความหลากหลาย ก็เลย เหมือนว่ามีอาหารที่หลากหลายตามไปด้วย ก็คืออย่างเช่นข้าวเนี่ยเป็น อาหารหลักของไปทั่วทั้งราชอาณาจักรก็คือทุกครอบครัวยังไงก็กินข้าวแล้วก็ผสมกับซอสอื่นๆ และก็ผัก ซึ่งอันนี้ได้แรงบันดาลใจจากวัฒนธรรมของลาวเหรอ ในขณะที่ภาคเหนือของประเทศไทย กินข้าวเหนียว แต่ว่าภาคใต้แล้วก็ภาคกลางก็คือกินข้าวขัดขาว อย่างที่มักจะพบเห็นได้มากมายตามถนนหนทางในไทยก็คือ บะหมี่ซึ่งเป็นวัฒนธรรมของจีน ก็คือคนไทยก็เอามาคลุกกับข้าว หมายถึงว่าเอาพวกซอสเผ็ดมาคลุกกับข้าว หรือว่าคลุกกับบะหมี่ ก็คนไทยนิยมทานอาหารด้วยโดยใช้ ช้อนขนาดใหญ่และส้อม ช้อนนี่คือ เหมือนเป็นทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับ ในขณะที่ทางตะวันตกเขาก็จะมักจะมีมีดมาใช่ไหมแต่เราไม่ชอบใช้มีด ช้อนนี่คืออันเดียวหั่นได้หมดทุกอย่าง ก็เคยได้ยินว่าฝรั่งก็มาไทยก็กินเวลาจะกินปลาก็ไม่รู้จะหั่นยังไงเพราะว่าไม่มีมีดอยู่ก็เลยขอมีดจากคนขายคนขายก็บอกว่าก็นี่ไงช้อนนี่ไงเสร็จแล้วก็คว้าช้อนมาหั่นให้ดู <laughs> จริงๆก็บางทีเราก็ไม่ค่อยคุ้นเคยเราก็ว่าช้อนมันก็สะดวกอยู่แล้วนะ <laughs> ใช้มีดเสร็จแล้วก็ต้องเอาส้อมจิ้มเอาอย่างนี้มันไม่สะดวกนะไม่สะดวกก็ว่าแต่มันจะดูเป็นผู้ดีกว่าถ้าเกิดใครใช้เป็นใช้มีดกับส้อมคู่กันอย่างเดียวไม่ได้ใช้ช้อน วัฒนธรรมอาหารของไทยได้อิทธิพลอย่างมากมาจากจีนและอินเดีย ก็คือรสเผ็ดของในอาหารไทยมาจากอินเดียในขณะที่ทั้งการใช้ตะเกียบและก็เส้นบะหมี่ก็มาจากจีน มันก็เลยเป็นการรวมๆกันว่ามักจะมีความหลากหลายที่มักจะหาไม่ได้จากประเทศอื่นในเอเชีย คือเราก็ยอมรับอาหารของฝรั่งแล้วก็มีอาหารของทุกชาติอยู่ แล้วก็นักท่องเที่ยวสามารถสัมผัสประสบการณ์อาหารอันยอดเยี่ยมนี้ได้จากสตรีทฟู้ดของเมืองไทย คือว่าคนไทยเนี่ยเขาเก่งในการเลียนแบบ เก่งในการทำตามฉะนั้นถ้าเกิดเขาเห็นใครทำ แล้วก็มันรู้สึกโอเคเขาก็จะทำตามได้อย่างรวดเร็วมาก ซึ่งออฟก็เชื่อของออฟเองว่าอย่างเช่นพวกขนมฝรั่งต่างๆเนี่ยก็คือได้มาเพราะว่าฝรั่งที่มาอยู่ไทยแล้วเขาก็เอาวัฒนธรรมของเขามาใช่ไหมครับฉะนั้นคนไทยก็เลย เห็นปุ๊บก็เลยเลียนแบบได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็งานเทศกาลหลักๆของประเทศไทย อย่างเช่นสงกรานต์ festival งานเทศกาลสงกรานต์คือถ้านึกภาพของสงกรานต์ก็คือมักจะเห็นภาพของการสาดน้ำ แต่ในความจริงคือตามวัฒนธรรมดั้งเดิมเนี่ยเขาแค่พรมน้ำเท่านั้นเองนะครับ <laughs> เทศกาลสงกรานต์ก็คือ ทุกคนก็สามารถเข้าร่วมได้รวมถึงนักเดินทางนักท่องเที่ยวด้วยแล้วก็จะมีทั้งนอกจากการเล่นน้ำแล้วก็จะมีมากมายทั้งการประกวดนางงามทั้งดนตรีพื้นบ้าน แล้วก็ เทศกาลกินเจภูเก็ต คือเทศกาลที่มักจะจัดในเดือนกันยาของทุกปีเป็นเทศกาลที่จัดโดยลูกหลานของชาวจีนเชื้อสายฮกเกี้ยนซึ่งได้อพยพมาอยู่แถบนั้น ซึ่งเขาก็ไปทั่วนะ ฉะนั้นชาวจีนหมายถึงในอดีตที่อพยพนะครับไม่ใช่จีนปัจจุบันก็คืออพยพไปจนถึงสิงคโปร์นู่นเลยก็คือในมาเลเซียเองก็มีส่วนผสมของคนจีนแล้วก็คนอินเดียแล้วก็คนมาเล ส่วนของสิงคโปร์นี้เรียกได้ว่าจีนกับอินเดีย หรืออื่นๆนี่คือแทบจะพอๆกัน ถ้าพูดถึงกินเจมันก็ต้องเป็นอาหารเจใช่ไหมเรายังคิดว่า น่าจะมีการทำอาหารเจเนี่ยนอกเหนือเทศกาลกินเจด้วยนะคือเราจะหาอาหารเจกินได้ง่ายก็คือเฉพาะตอนช่วงที่มันมีเทศกาลเท่านั้นเอง <laughs> ซึ่งจริงๆแล้วคนเราเนี่ยเชื่อว่าจริงๆเราไม่ได้อยากกินเนื้อสัตว์มากหรอกแต่บังเอิญมันหาอาหารเจที่ทำคล้ายๆเนื้อสัตว์แบบว่า คือมันจะมีแค่ตอนเทศกาลเท่านั้นเองอะไรเงี้ยถ้ามันมีแพร่หลายเนี่ยคนเขาก็คงกินเจกันแบบว่าทั้งปีได้แล้วอะ เทศกาลกินอาหารเจก็อาจจะไม่ได้มีแต่อาหารเจก็ยังมีทั้งการประกวดนางงามแล้วการประกวดไม่ใช่ประกวดการแสดงของแบบเหมือนเหนือมนุษย์อะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่น ปามีดหรือว่าพ่นไฟ เอาเป็นว่าไอ้พ่นไฟเนี่ยจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้แปลกเพราะว่าถ้าเราไปทัวร์เรือของ ซึ่งออฟเคยก็คือไปทัวร์เรือแล้วเขาก็จะเหมือนกับว่ามีการแสดงตอนช่วงเย็นก็คือเหมือนให้คนเข้ามา เหมือนแสดงเล่นไฟให้ดูอยู่ อันนี้ก็คือมาเล่นในเทศกาลหรือเทศกาลล่มบ่อสร้าง รู้สึกจะอยู่ในลำพูน ก็ชื่อก็บอกอยู่แล้วเป็นเทศกาลที่สีสันหลากหลาย รวมทั้งมีการประกวดแล้วก็ศิลปะต่างๆซึ่งนักท่องเที่ยวสามารถซื้อร่มกระดาษได้จากแผงข้างทางเพื่อมาเข้าร่วมงาน เอาเป็นว่าสิ่งที่นักท่องเที่ยวควรจะรู้เพื่อที่จะกลมกลืนกับวัฒนธรรมไทยได้ ก็คือต้องมีความเคารพนบนอบก็คือควรจะเคารพใน ทุกแง่มุมของวัฒนธรรมแม้ว่ามันจะดูต่างจากสิ่งที่คุ้นเคยยังไงก็ตาม แล้วก็เมื่อรู้ว่ามีงานซึ่งจริงไม่ต้องบอกเขาหรอกเขาก็เห็นถ้าเกิดเขารู้ปุ๊บเขาก็ไปอยู่แล้วแหละนักท่องเที่ยวนะก็คือเข้าร่วมงาน แล้วก็อะไรอ๋อแล้วก็รักษามารยาทก็คือควรจะรักษามารยาทเมื่อเข้าชมทุกอย่างของวัฒนธรรมไทย คือเอาเป็นว่าก็ พวกฝรั่งเนี่ยเขาก็มักจะศึกษาอะไรอย่างต่างๆก่อนที่จะมาใช่ไหมครับฉะนั้นก็ในนี้ก็บอกว่านักท่องเที่ยวควรจะศึกษาเกี่ยวกับวิถีชีวิตแล้วก็อะไรต่างๆของไทย เพื่อที่จะทำตัวกลมกลืนเมื่อมาถึงในราชอาณาจักร เรื่องการกลมกลืนเนี่ยนะเรียกได้ว่าถ้าใครอยู่ไทยนานเนี่ยนะ กลมกลืนแน่นอนเหมือนเป็นประเทศที่ไม่ว่าก่อนจะมาเนี่ยจะเป็นคนนิสัยแบบไหนก็ตามนะครับพอมาอยู่สักพักหนึ่งคือถ้าอยู่สั้นๆ คงยังไม่ไอ้นี่หรอกถ้ามาอยู่สักพักหนึ่งจะเริ่มหลอมรวมจะเริ่มนิสัยคล้ายๆคนท้องถิ่นทันที อย่างเช่นตอนที่เราอยู่ต่างประเทศเนี่ยก็ เห็นว่าเวลาเราจะข้ามถนน เนี่ยเขาก็หยุดดูสัญญาณถ้าเกิดเป็นคนข้ามก็จะหยุดดูสัญญาณไฟเสร็จแล้วก็เขียวแล้วรถแบบว่าชะลอหรือว่าหยุดจอดให้แล้วถึงจะข้ามแต่ว่าไม่พอมาถึงในไทยปุ๊บฝรั่งก็ฝรั่งเหอะวิ่งข้ามถนนเหมือนกัน หรือว่าตอนอยู่ต่างประเทศก็ ถ้าเกิดรถคันไหนเห็นแบบว่าคนกำลังจะข้ามเขาก็จะหยุดให้ แต่ว่าพอ <laughs> ไม่ใช่ทุกคนนะครับไม่แค่อะไรนะแต่ พูดเล่นๆเฉยๆก็คือแบบว่าฝรั่ง <laughs> ขี่มอเตอร์ไซค์ก็ไม่หยุดให้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแหละ เรียกได้ว่ากลายเป็นว่าคนจะนิสัยยังไงเนี่ยบางทีไม่ได้เกี่ยวกับตัวคนคนนั้นแหละบางทีเกี่ยวกับสถานที่ก็คือ ไปอยู่ที่ไหนก็มักจะหลอมรวมไปที่กับที่นั้นๆนะครับและยิ่งใครมาอยู่ที่ไทยเนี่ยจะหลอมรวมกับเรื่องแนวทางของหรือวัฒนธรรมหรือนิสัยของคนไทยได้เร็วเป็นพิเศษ ครับตอนนี้เพื่อนๆที่ฟังอยู่นะครับคิดเห็นยังไงกันบ้างนะครับในฐานะที่ เราเป็นคนไทยนะครับแล้วก็ฟังหัวข้อแบบนี้นะครับหรือว่าชาวต่างชาติที่มาอยู่ในไทยด้วยกันนะครับแล้วเขาก็เป็นยังไงได้หลอมรวมกับแนวทางวัฒนธรรมของไทยได้เร็วไหมก็แชร์กันได้นะครับวันนี้ขอบคุณที่รับฟังนะครับ